วันนี้พูดถึงเรื่องงานก่อนนะครับ ซ่อมคอมพิวเตอร์ มีลง Windows สิบ ลง Windows สิบเอ็ด ลงเกม สองร้อย in หนึ่ง ลงเกม House ลงเกมไพ่ ลงคาราโอเกะ ต่อไปก็เป็นซ่อมเครื่องปริ้น Canon อี สามสามเจ็ดศูนย์ เช็คแล้วสั่งปริ้นแล้วสีไม่ออกเลยนะครับ ก็เลยเช็คและล้างตลับหมึก ตลับหมึกสียังพอโอเคนะครับสามประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตลับดำเนี่ยต้องเปลี่ยนนะครับ ก็เลยเปลี่ยนตลับดำแล้วก็เติมหมึกให้นะครับ ต่อไปก็เป็นซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าไมโครเวฟซัมซุงนะครับ มีระบบปิ้งย่างด้วย เช็คแล้วเปลี่ยนสวิตช์ประตูหนึ่ง หนึ่งอัน ซ่อม magnetic มันช็อตลงโครง เปลี่ยนฟิวส์ high volt สรุปแล้ว test ออกมาโอเคครับ ร้อนใช้งานได้ นี่ก็ไมโครเวฟอีกเครื่องหนึ่งนะครับ Electrolux เช็คอาการแล้วหลอดไฟขาด สวิตช์ประตูตัวบน micro switch เสียหนึ่งตัว แล้วก็มอเตอร์ไม่หมุนก็จัดการเปลี่ยนให้นะครับ เสร็จเรียบร้อย โอเคครับสำหรับเครื่องคอมกับเครื่องปริ้นเนี่ยซ่อมได้ทุกอาการนะ และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชอบซ่อมก็คือพวกไมโครเวฟหม้อหุงข้าว พัดลม เตารีด ก็เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนั่นนะครับ คือใครคิดจะซ่อมเองก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าระวังเรื่องความปลอดภัยหน่อย เพราะว่าไฟฟ้านี่เรามองไม่เห็นมัน ถ้าโทรมาแล้วผมไม่รับสายนี่ก็อย่าโกรธนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นผมอาจจะกำลังทำเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าอยู่ ผมไม่สามารถละมือมารับได้แก่และโดดไปโดดมาไม่ได้อันตราย ครับ ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับ สวัสดีครับ